สวัสดีครับผมสู้ศึกทีซีมวยไทยครับ
วันนี้เจอกับใครครับ
เพชรแสนแสบครับ
เพชรแสนแสบวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
เป็นไงเมื่อกี้เหยียบตาชั่ง
เกินปอนด์หนึ่งครับ
เกิดปอนสบายสบายเราซ้อมอยู่ที่
ครับ ซีทีมวยไทยครับ
กี่วันวันนี้ซ้อมมา
สองอาทิตย์กว่าครับ
เรานี่สไตล์ยังไง
บูครับ
เพชรแสนแสบเห็นไหมเขาเป็นสไตล์ไง
ก็บูเหมือนกันครับ
รู้กันเราเราน่าจะสูงกว่าเขาหน่อยไหม
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
น่าจะร้อยหกสิบกว่าครับร้อยหกสิบ
ปล่อยๆครับ
ไปปล่อยหกสิบสองสาม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ยี่สิบสองปีครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไง
ชนะเพชรไทยแลนด์ครับ
ที่ที่เรา
ที่ เชียงรายครับ
เชียงรายและก่อนนั้นสองไฟต์เป็นไงบ้าง
ไฟ แพ้ใครก่อนแล้วก็มาชนะพีรพัฒน์ครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งอะนะวันนี้เวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยยี่สิบสามครับ
โอเคไหมเวทนี้
ก็โอเคครับ
ใหญ่ไปไหมหรือเล็ก
พอดีครับ
พอดีไม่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 ตึงมากนะเอาเป็นคนจากจังหวัด
ครับ ชัยภูมิครับผม
อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับก็ออกมาทุกไฟเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับผมเพชรแสนแสบซอยตรงปราจีนครับ
วันนี้เจอใครครับ
สู้ศึกทีซีมวยไทยครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเมื่อเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่า
ก็ซูซีครับ
สูสีเราซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยสจรวันครับ
กี่วันได้ซ้อมมา
มาซ้อมมาเป็นเดือนแล้วครับ
เราเป็นมวยประเภท
บูดุดันครับ
สู้ศึกกับบุ้งกันนะเขามีอะไรน่ากลัวว่าสู้ศึกเนี่ย
ครับผม ก็ทุกอย่างครับ
แต่เราก็ครบเหมือนกันนะ
ครบเหมือนกันครับ
เราล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็ชนะซีอูสิงห์มาวินที่นี่ครับ
แล้วก็อีกสองไฟต์เป็นไง
ก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับ
ชนะหนึ่งอ่าสามไฟต์นี่คือแพ้หนึ่งชนะสองวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ครับ ครับผม ร้อยยี่สิบสามครับ
มาเกินแต่เมื่อเช้า
ศูนย์จุดหกครับ
สบายสบายนะ
สบายครับ
แล้วสูงเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
เป็นไงรู้วันนี้น้ำหนักเป็นยังไงบ้าง
ก็พอดีครับ
ได้ไม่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 บีบกันเกินไปสบายสบายนะอ่าเราลูกหลานจากจังหวัด
ครับผม พอดีครับ อุบลครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ครับวันนี้ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจผมนะครับเพชรแสนแสบซอยโต้งมาจีนครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย
ครับขอบคุณครับ